สถานีตำรวจเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งวันนี้ท่านผู้กำกับ การสถานีตำรวจภูธร muanglampangนะครับ ท่านพันตำรวจเอกธนกรคุ้มวงนะครับ ก็ได้ นำทีมนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนหลายนายนะครับ เข้ามาให้ความอบอุ่นกับพี่น้องนะครับ ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องในวันนี้ที่ตลาดอัศวินแห่งนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวสักครู่ท่านก็จะได้เดินพบปะกับพ่อแม่พี่น้อง ชาวตลาดกันนะครับเพื่อรับทราบปัญหาต่างๆนะครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับก็เราก็ยังมีการให้บริการหลายๆอย่างนะครับ เช่น เป็นการให้บริการแจ้งความนะครับ รับแจ้งความนะครับแจ้งความร้องทุกข์นะครับ ท่านที่มีปัญหาที่ท่านได้พบเจอนะครับ เกี่ยวกับปัญหาที่ตำรวจที่สามารถกระจัดปัดเป่าได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวันนี้เราก็ มีการให้บริการนะครับน้ำยา ดี เอ็ม นะครับฟรีนะครับฟรีนะครับ ฟรีนะครับก็เอาไว้ใส่ อะไรอ่ะนะครับ
ที่ก็บอกนะครับเนาะเบอร์โทรศูนย์แจ้งผู้ศูนย์ก็แสอย่างไว้นะครับ ขายขายดีๆในวันนี้เนอะขายทั้งหมดเลยวันนี้นะครับถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยนี่เป็นโครงการตำรวจเคลื่อนที่นะครับคือหมายความว่าตำรวจเข้าไปหาชุมชนเพื่อที่จะสอบถามความต้องการความสารทุกข์สุขดิบของพี่น้องประชาชนตลอดจนหาความรู้ว่ามีเบาะแสอย่างที่แจ้งให้พี่น้องตำรวจรับทราบเพื่อที่ดำเนินการหรือว่าเรื่องยาเสพติดอาชญากรรมต่างๆถ้ามีก็คือจะได้ทำมีช่องทางแนะนำในการติดต่อสื่อสารกันนะครับ